หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่โดดห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด โอเค
เฮ้ย
สู้ๆป่ะ ห้าหกเจ็ดแปดโอเค ได้ละ
นี่อยู่นี่ ไม่รู้แล้ว
เอาดีกว่า
พอเราจบน็อกหนึ่งสองสามสี่ห้าใครมาข้างนี้ก็ให้เข้าแบบสามสี่ห้าดึงต่อ เอาใหม่ น็อกหนึ่งห้า ห้าหกเจ็ดแปดน็อกหนึ่งสองไปสามสี่ห้าเอาใหม่รอบหนึ่ง
สาม
ไม่ไม่แค่นี้ เจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อ่ะปิ่นมานี่ใช่ไหมนิดเดียวไม่ไกลพี่หว่าขึ้นมาคู่พี่ปิ่น อ่ะพี่มินออกเจนเจนนี่ไกลสุด เออเดฟสอง ไม่ไม่เจนนี่เดฟสามโอเคเบสคู่มินค่ะ ค่ะ อ่าเอมี่อยู่ช่องนี้ อันนี้คู่กัน center เอมี่อยู่ช่องนี้ เบสออกไปอีกพิตตี้ออกไปสุดเลยสี่คนหลังห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดและหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งนะเจ็ด ไปแท็กเกอร์แปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองไปสามสี่ห้าหกเจ็ดแล้วหกเอาไหมหกหกหกพอห้า ก็คือเหมือนจากท่าเนี้ยท่านี้ท่านี้แล้วไปท่าเดิมแต่รีบบิดออก เนี่ยรีบบิดออกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
หนูเหมือนนักกล้ามไหม
ได้ปะแน่น อ๋อแต่มีช่วงเบสเบสคนสุดท้าย
ต้องให้ เอ็ม ซี เป็นคนพูดก่อนแล้วก็ให้ที่เหลือ
ได้เบสเป็นคนสุดท้ายเสร็จแล้ว
โซโล่แล้วโซโล่แปดคนแล้วค่อยเข้า
เออพี่พี่ก็จับเวลาโซโล่สี่คนไปแล้วก็เหลือเวลาพี่เบสไว้อะ
ตื่นเต้นไหมคะ
เจนติดหรือยัง
ตื่นมาก็เต้นเลยค่ะ แย่งบทอ่ะบทบทก๊อปปี้
sound check เสร็จแล้ว เป็นไงบ้างคะหลังจาก sound check เอ่อ test ระบบแล้วเป็นไงบ้าง
จะร้องไห้
จริงเอาทำไมอ่ะ
อินเนื้อเพลง
นั่นไง วันจริงนะ
กลัวว่าพรุ่งนี้สั่นเลย
มาแน่
ร้องไห้
เราได้ยินอะไร
ได้ยินได้ยินชัดเลยร้องแบบตรงแน่นอน
เขากลับมามองมาที่นี่ไม่ทราบว่าเธอต้องการอะไร อยู่ดูสิก็รู้ว่าเธอกำลังหวังอะไรใช่ไหม Are you lonely ชิวๆไปไหม Take it easy ถ้าเหงาก็เชิ จะมีอะไรมาคุยกันตรงนี้แบบนี้ไม่ได้เรียกว่าอายแต่ปล่อยเธอไปของเธอนะ Go.
願いを今伝えたいから愛しい君よそばで微笑んでいて二人でずっとずっとね。
เจนไม่ได้ผิด
เป็นดวงอาทิตย์ตกดิน มองเธอยิ้ม เมื่อเธอเห็นใบไม้ล่องลอยปลิวตามลมทำให้ฉันเคลิ้มยิ้มตาม มีจังเลยนะมีเธออยู่ตรงนี้ ดาวซากุระที่เรียงรายข้างทาง ดูงดงามกว่าเดิมในทุกๆปี รู้หรือเปล่าว่าในทุกๆช่วงเวลาที่เดินร่วมทางกันมายังทำให้ฉันได้เข้าใจ ว่าเธอคือสิ่งสำคัญที่ห้ามไม่ได้จากสิ่งใด อยากใช้เวลาที่มีทั้งหมดเพื่อเธอ สวยงามดังความฝันทุกความรู้สึกของฉันที่ไม่เจอไม่เคยจะน้อยลง
เพลงโซโล่เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปเบรกกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนบ่ายสามไปกินข้าวก่อนเจอกันค่ะ
แต่ว่าเขาไม่มีซอง
เท่นะเว้ย
หนูร้องเพลงได้ทุกของทุกคนยกเว้นของตัวเอง หนูร้องเพลงคนอื่นได้หมดเลยค่ะ แต่ร้องเพลงของตัวเองไม่ได้
ทำไมถึงเลือกเพลงนั้น
ทำไมถึงเลือกเพลงนั้น เพราะว่าเป็นเพลงที่ฟังบ่อยตอนเด็ก แต่ว่าจำเนื้อไม่ได้ อะไรวะ เป็นเพลงที่ฟังบ่อยแล้วก็รู้สึกว่าเอออยากร้อง เฉย
อยากเป็นมาเบลค่ะ หนูจะใช้ name stage ว่ามาเจล มาเจล อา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 ยุวันโนสุขังพลัง
ๆ
วันนี้ก็อาจจะแบบยังไม่เครียดมาก แต่ว่าพรุ่งนี้น่าจะเครียดเลย
ใช่ ของจริง ก็จะน่าจะตึงกว่านี้
ใช่ค่ะ ก็ซ้อมตอนนี้ร่างกายโซลาก็กรอบแกรบมาก
ใช่
เจ็บขาไม่สบาย
แค่ยังไม่ถึงวันจริงก็ เอาเรื่องเนาะ
คิดว่าน่าจะแบบเต็มที่แหละ อาจจะแบบไม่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 ได้เท่าที่ซ้อมเนาะ
ก็เต็มที่แล้ว ใช่ใช่
แต่ว่าคิดว่าน่าจะทำเต็มที่
เราก็จะทำเต็มที่อยู่แล้วก็เออเป็นกำลังใจให้ด้วย
คลิปนี้มันน่าจะออกหลังจากอันนี้แล้วเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าทุกคนรู้สึกยังไงหลังจากที่มาดูก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ จะได้เข้าไปอ่าน
ได้
ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็เป็นวัน run through วันสุดท้ายเนาะ เราอยู่กันตั้งแต่ สิบโมงจนถึงนี่น่าจะประมาณเกือบสามทุ่มนะคะ
เลย
น่าจะก็
ก็ฝากงานต่อๆไปของเราด้วยงานนี้ก็
ใช่
ขอบคุณที่ร่วมมาเป็นความทรงจำดีๆของพวกเราทุกคนนะ
ใช่ค่ะ ก็ถ้าไม่มีทุกคนวันงานวันนี้ก็ไม่เกิดขึ้นเนาะใช่
ใช่
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้พวกเราจะทำให้เต็มที่ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมาดูก็อย่าลืมมารีวิวเนี่ยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามพวกเราโซลาโซลาด้วยนะคะ
จ้า
ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้แบบมีภาพบรรยากาศที่สามารถเก็บมาฝากได้ก็จะเอามาฝากทุกคนละกันเนาะ
ใช
ถ้าเกิดว่าใครที่พลาดก็เสียใจด้วยนะคะ
่ เสียใจด้วยอ่ะ
เสียใจด้วยนะคะ เพราะว่าความพิเศษทุกอย่างก็คือครั้งแรกแล้วก็ครั้งเดียวเลย
ใช่ ครั้งเดียวด้วย
ใช่ค่ะ ก็สุดท้ายนี้พวกเราโซลาโซลา
โซลาโซลา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เลยเหรอ
บ๊ายบาย ไปกินข้าวแล้ว